สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวกล่อง star tech นะครับ ตัวแพ็กเกจล่าสุดจะมีประมาณนี้นะครับ จะแพ็คไปแบบนี้เนาะ อุปกรณ์ที่จะใช้ติดตั้งนะครับ ก็จะมีคีมนะครับ คีมกับไขควงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากรีดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ หลังจากที่เราเปิดออกมานะครับ เราจะเจอเจ้าตัวกล่องเลยนะครับ สักครู่นึงครับ จะเป็นนี้ ตัวกล่องตัวนี้จะเป็นกล่องตัวล่าสุดแล้วนะครับ เป็นกล่องตัวปัจจุบันนะครับ สายไฟจะมีทั้งหมดนะครับ 5 เส้นครับ 1 2 3 4 5 นะครับ สีแดง 2 เส้นนะครับ ดำ1เส้น เหลือง 1 เส้น ขาว 1 เส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสีสายไฟแต่ละเส้นก่อนนะครับ สีแดง 2 เส้นนี้นะครับ จะเป็นไฟที่เข้าสวิตช์กุญแจนะครับ สีดำเป็น ground สีเหลืองนะจะเป็นสายไฟหน้านะครับ ต่อไฟหน้า ซึ่งจะเลือกต่อก็ได้หรือไม่ต่อก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างต่อกับไม่ต่อนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวนี่คือสายเส้นสตาร์ทนะครับ ด้านหลังเราจะมีตัว T-tap ไปให้แบบนี้นะ เอาไว้คีบกับสายไฟได้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูวิธีการติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นเราก็แกะรถมาแบบนี้ก่อนนะครับ แกะหน้ากากด้านบนนะครับ แล้วก็ช่องตัวที่เป็นสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครมันแกะตัวนี้ลงมาแล้วมันทำงานไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ถอด ชุดเฟรมด้านหน้าออกไปเลยนะครับ ถอดลงมาก่อนนะครับ แล้วติดตั้งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยประกอบกลับเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งของสายแต่ละเส้นกันนะครับ สายเส้นแรกที่แนะนำให้ติดตั้งนะครับ จะเป็นสายตัวสวิตช์กุญแจแบบนี้นะครับ จะมีอยู่2เส้นนะครับ มีตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ซึ่งเราก็ถอดสายสวิตช์กุญแจเดิมครับ อันนี้คือสายสวิตช์กุญแจเดิมของรถนะ เดี๋ยวผมขอถอดสักครู่นึงนะครับ ตอนนี้คือถอดออกมาแล้วนะครับ เส้นนี้นะครับนี่เส้นนี้คู่นี้นะครับ ซึ่งสายตัวเนี้ยมันจะมาจากตัวนี่ครับ ตัวสวิตช์กุญแจ ส่วนตัวนี้จะมาจากตัวรถนะครับ โอเค ก็ให้เราเสียบสายตรงตามขั้วมาเลยครับ แล้วก็เอาตัวที่มาจากรถเนี่ยเสียบเข้า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เสียบเข้ากับตัวสายไฟในรถตัวนู้นนะครับ ก็คือเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเสียบเสร็จแล้วนะ สายเส้นสีแดงนะครับ ต่อไปก็จะเหลือ3เส้นนะครับ เส้นต่อไปที่แนะนำให้ติดตั้งคือเส้นกราวนะครับ เส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราถอดตัวกุญแจรีโมทมา ไว้สักจุดหนึ่งก่อนนะครับ โอเค เส้นกราวนะครับ ก็ขันเข้ากับขั้วลบของแบตได้เลยนะครับ ขันเข้ากับขั้วลบของแบตได้เลยนะครับ โอเค หรือว่าถ้าเป็นคลิก 110i นะครับ จะเห็นแผ่นชาร์จตัวนี้นะครับ จะมีน็อตยึดแผ่นชาร์จตัวนี้นะครับ ให้ถอดตัวน็อตยึดแผ่นชาร์จออกนะครับ แล้วก็ ใช้สายสีดำนะครับ แนบเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตล็อกอีกทีนะครับ ก็คือยึดกับโครงรถได้เลย ยึดกับกาวตัวรถนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเป็นคลิก110คาบูเนี่ยเดี๋ยวผมยึดกับตัว ขั้วลบของแบตได้เลยนะครับ ขออนุญาตยึดสักครู่หนึ่งครับ โอเค หลังจากที่เรายึดเสร็จนะครับ ตรงนี้คือสัญญาณไฟจะมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองกดรีโมทดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเปิด ไฟเลี้ยว ไฟนะ เปิดไฟผ่าหมากไว้นะครับ หลังจากที่เรากดรีโมทเนี่ย ไฟจะต้องติด ติดแล้วนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ติดไหม โอเคนะครับ ติดนะครับ นี่นะ โอเค ต่อมาเราจะมาต่อสายระบบไฟสตาร์ทกับไฟหน้ากันครับ ทีนี้มันจะเหลือสายอีก2เส้นใช่ไหมครับ เส้นสีขาวเส้นสีเหลือง ซึ่งตัวสายตัวชุดล่าสุดที่ทำเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ปกติสายสีเหลืองผมจะเป็นสายสตาร์ทนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะใช้เป็นสายสีขาว เป็นสายสตาร์ทแทน ดูจากความยาวก็ได้ครับ สายไฟหน้าจะยาวกว่าสายไฟสตาร์ทนะครับ นี่นะ สายสตาร์ทจะสั้นกว่า ซึ่งในตัวบล็อกนี้ในตัวกล่องรอบนี้จะเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อตัวระบบสตาร์ทกันนะครับ ให้เราไล่สายไฟจากตัว ชุด R เรือนไมล์นะครับ ลงมานะครับ เป็นเส้นนี้เนาะ มันก็จะมีแยกออกมาตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ให้เรามาหาสายสีเหลืองแถบเขียวนะครับ ดูตามขั้วก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นขั้ว9 pin เนาะ สายสีเหลืองแถบเขียวจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่นะ อันนี้คือสายสีเหลืองแถบเขียว ก็เป็นเส้นนี้นะครับ นี่ เส้นสีเหลืองแถบเขียวเห็นไหมครับ ไอ้สองอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ นี่ครับ เป็นเส้นนี้ สีเหลืองแถบเขียว นี่นะ เหลือง แล้วก็มีแถบตรงกลางเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ให้เราใช้ jumper นะครับ คีบไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนคีบอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ T-tap แบบละเอียดนะครับ แบบใกล้ๆนะ บางคนซื้อไปแล้วใช้ไม่เป็นครับ คีบแล้วมันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคีบให้ดูก่อนนะครับ ปกตินะครับ อันนี้คือสายไฟนะ สีเหลืองแถบเขียว อันนี้คือเส้นสตาร์ทนะครับ โอเค คีบลงไปประมาณนี้นะครับ กดลงไปสักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็หนีบเข้าไปนะครับ บีบให้มันดังแก๊ก โอเค ทีนี้ก็ใช้คีมบีบนะครับ บีบด้านนี้นะ บีบนะครับ ปึ๊บ นะครับ ทีเนี้ยมันน่าจะล็อกอยู่แหละ เดี๋ยวลองแกะมาดูนะครับ อันเนี้ย มันเข้าไปข้างในสายไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันขาดหรือเปล่านะ ว่ามันกินเนื้อถึงทองแดงหรือเปล่า ถ้าไม่กินเนื้อถึงทอง ถ้ามันกินเนื้อไม่ถึงทองแดงเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ อ่ะอย่างเนี้ยคือไม่ติดนะครับ เพราะว่าสายไฟมันเป็นสายไฟเก่าเนาะมัน เขาเรียกว่าสายไฟมันแข็งนะครับ T-tap เนี่ยมันคีบไม่เข้าเราก็ต้องช่วยมันหน่อยนะครับใช้คัตเตอร์นะครับ นี่นะครับผ่าสายไฟนะครับไม่ต้องตัดให้ขาดนะครับผ่าแค่ฉนวนด้านรอบนะครับ เนี่ยผ่าหมุนไปเรื่อยๆรอบๆนะครับให้มันขาดออกจากกันประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็ใช้ T-tap คีบใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ บางทีสายไฟรถมันแข็งนะครับ นี่นะใช้ T-tap คีบลงไป ทีนี้เราดึงลงไปด้านล่าง T-tap ได้เลย ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้คือการันตีแล้วว่าติด 100% นะครับต่อติด 100% หนีบแป๊กนะครับ แล้วก็คีมหนีบ ให้อยู่นะครับกึ๊บนะครับ อันนี้คือติดแน่นอนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้ T-tap ถ้าสมมุติว่าคีบไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่เข้าทองแดงก็ใช้คัตเตอร์ช่วยหน่อยนะครับ สายรถบางคันมันแกะมันเก่านะมันแข็ง นะครับผมประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับสายไฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เวลาเราไม่ได้ใช้แล้วหรือจะกลับไปทำเดิมนะครับก็แค่เอาเทปสายไฟพันนะครับสายไฟก็ไม่ได้ขาดนะครับยังแน่นอยู่เพราะว่ามันไม่ได้กินเนื้อทองแดงเนาะมันกินแค่ฉนวน ประมาณนี้นะครับวิธีการติดตั้ง T-tap นะครับผม ก็ให้เราเอาสายสีขาวนะครับ ต่อเข้าไปเลยนะ เวลาต่อนะครับดูให้ตัวนี้มันอยู่ตรงกลางก่อนครับ บางทีมันเบี้ยวไปซ้ายเบี้ยวไปขวาเงี้ยเวลาเสียบเข้าไปแล้วมันไม่เข้านะครับ จัดให้มันอยู่ตรงกลางนะแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ดันให้มันถึงขั้วด้านในนะครับ แบบนี้เนี่ยนี่คือล็อกแน่นแล้วนะครับ โอเคสายสีขาวจบแล้วต่อไปคือสายสีเหลืองเส้นสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะดึงขึ้นมาด้านบนนะครับที่เรือนไมล์ มาที่สวิตช์ไฟสูงต่ำนะครับอันนี้คือสวิตช์ไฟสูงต่ำเนาะ โอเคครับ ซึ่งเส้นนี้จะเลือกติดตั้งก็ได้นะครับถ้าเราไม่ติดตั้ง สมมุติเราเปิดรีโมทปุ๊บ อันนี้คือรถเปิดการทำงานแล้วนะไฟน่าจะยังไม่ติดนะครับต้องสตาร์ทก่อนนี่นะ กด B start แล้วมันถึงจะติดนะครับ แต่ตอนนี้ผมตัดสายไปแล้ว ก็คือถ้าเรากด A อันนี้คือปิดนะครับถ้ากดทีเปิดปุ๊บ ถ้าไม่ได้ต่อสายสีเหลืองอะไฟหน้าจะไม่ติดนะครับต้องสตาร์ทก่อนไฟหน้าถึงจะติด แต่ถ้าเราอยากให้เราเปิดสวิตช์ปุ๊บแล้วไฟหน้าติดด้วยนะครับเราก็ต้องต่อสายสีเหลืองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อนะครับ ก็คือ ตรงนี้คือสวิตช์สูงต่ำนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับสวิตช์สูงต่ำ ก็คือดึงสายมันออกมานะครับแล้วทีนี้จะมีสายสีเหลืองเส้นตรงกลางนะครับก็คือเส้นนี้เส้นตรงกลาง โอเคถ้าเราเลือกจะติดตั้งนะครับเราต้องตัดให้ขาดออกจากกันนะครับ ตัดให้มันมีระยะเผื่อมาสักนิดนึงครับ ไม่ใช่ตัดชิดเกินไปนะ ตัดให้มันขาดจากกัน นะครับ เส้นเดิมนะครับ อันนี้คือเส้นเดิม เส้นที่มา เส้นที่ติดกับตัวรถเนี่ย เราจะใช้เทปพัน ปิดกลับไปนะครับ หรือตัดปล่อยรอยไว้เฉยก็ได้นะครับ โอเค ส่วนเส้นที่มันเป็นเดือยโผล่มาเหลือนิดนึงเนี่ย ให้เอาทีแท็บมาคีบนะครับ ทีแท็บมาคีบแบบนี้นะครับ แล้วเอาสายสีเหลือง จากตัวกล่องนะครับ หามุมวางสายดีๆนะครับ แล้วก็มาเสียบเข้า เดี๋ยวผมขอเสียบเข้าสักครู่หนึ่ง โอเค ตอนนี้คือเราสายสีเหลืองจากตัวกล่องนะครับ มาเข้าตัวสวิตช์ไฟสูงต่ำเส้นกลางเส้นสีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราเสียบสวิตช์กลับไปเนาะ ทีนี้เราจะลองกดสวิตช์ เปิดรถนะครับ เปิด ทีนี้ไฟหน้าจะติดแล้วนะครับ นี่นะ ปิด เปิด ปิด เปิดนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือครบวงจรแล้วนะครับ ต่อครบหมดทุกสายแล้ว สายสีแดง2เส้นเข้าสวิตช์กุญแจกับตัวรถ นะครับ สายสีขาวเข้า สวิตช์สตาร์ทนะครับ สีเหลืองแถบเขียว นะครับ แล้วก็มี สายสีเหลืองเข้าตัว เส้นสีเหลืองตรงกลางของสวิตช์ไฟสูงต่ำ ตัวนี้นะครับ ตัดของเก่าให้ขาดออกจากกัน แล้วก็สายสีเหลืองผมต่อด้านบนนะ ส่วนสายด้านล่างก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ หรือว่าเอาเทปพันไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ปิด เปิด เปิดแล้วก็สตาร์ทนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการติดตั้งกล่อง ตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ครับผมขอบคุณครับ